สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพบพ้อกับบ่าวตี๋กับเมนูแซ่บๆ อีกคือเก่าเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้กับข้าวเป็นเมนูยำปลาหมึกนะครับพี่น้อง ยำปลาหมึกนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง แล้วก็มีผักสลัดครับ แล้วก็มีผักคอสครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง อาวุธพร้อมครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับ ลงมือ ปลาหมึกก็ตอนใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง รสชาติกลมกล่อมเลยครับพี่น้อง เผ็ดกำลังดีครับ ผักสลัด มีแต่ยอดงามๆ พี่น้อง แซ่บครับ นุ่ม น้ำจิ้มรสเด็ดขนาดครับ ผักคอสครับพี่น้อง หยุมเอาครับพี่น้อง นี่ครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง เต็มคำแล้วครับพี่น้อง เผ็ดๆ แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้อง คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกประการครับพี่น้อง เฮงๆ รวยๆ ครับพี่น้อง ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ